ขออภัยด้วยมันไปตามตัวโน้ตจริงๆแล้วก็เพลงที่คุณอยากจะฟังกันด้วยนะคะชั่วโมงที่2ของ Smooth Sunshine กับ ดีเจเกษรินอ่ะพร้อมแล้วใช่ไหมอัปเดตกันหน่อยว่าข่าวคราวอะไรเกิดขึ้นบ้างบนโลกใบนี้ Smooth Around the World ค่ะ ไปที่ราคาทองกันนิดนึงก่อนมะโอ้โห น่าจะถึงเนาะ 55,000 เนี่ยตอนนี้ก็เข้าใกล้เต็มที่แล้วนะคะขายออกตอนนี้ 54,610 บาทนักตอนนี้เลยนะคะเปิดดูในแอปของฮั่วเซ่งเฮงอยู่แล้วก็รับซื้ออยู่ที่ 54,560 ก็เสียดายขายไปแล้ว <laughs> ขายไปตั้งแต่ 54,000 แล้วนะคะไม่กล้ารอกลัวมันลงเห็นไหมพอไม่กล้ารอขายไปมันก็จะขึ้นเนี่ยเป็นแบบนี้แหละชีวิตปลอบใจตัวเองแล้วก็ปลอบใจทุกคนด้วยใครยังถืออยู่ก็ยินดีแล้วก็ดีใจกับคุณด้วยละกันนะอ่ะแล้วก็มาถึงอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆสำหรับครม.ของท่านนายกอนุทินนะคะที่บอกว่าถึงแม้จะมีเวลาการทำงาน4เดือนอยู่ในกรอบ4เดือนเนี่ยแต่ว่าโครงการนี้ก็จะรีบเร่งเลยสำหรับคนละครึ่ง 2568 นะใครที่ได้ใช้มีส่วนในการที่ได้ช็อปในคนละครึ่งที่ผ่านมาหลายๆครั้งเนี่ยก็คงจะรู้ว่าโอ้โหเงินมันสะพัดจริงๆนะคะเราจะแบบซื้อของกินเดินตลาดนู่นนั่นนี่มันจับจ่ายง่ายขึ้นนะเนาะเพราะว่าไม่ได้ออกเองทั้งหมดไงคะทีเนี้ยเขาก็มีการ ประชุมกันมาว่าคนละครึ่งในรอบเนี้ยมันอาจจะมีแปลกแตกต่างจากเดิมไปนิดนึงก็คือเขาจะออกมาในรูปแบบ2อย่างสำหรับคนเสียภาษีกับประชาชนทั่วไปที่ไม่ได้เสียภาษีนะคะคนเสียภาษีจะได้สิทธิ์ 60-40 ส่วนประชาชนทั่วไปจะได้สิทธิ์เป็น 50-50 คือคนละครึ่งเหมือนเดิมนะคะก็ยืนยันว่าทันในกรอบ4เดือนนี้แน่นอนนะคะคุณสมบัติของคนที่จะร่วมโครงการคนละครึ่งได้ก็เหมือนเดิมมีบัตรประจำตัวประชาชนแล้วก็เป็นบุคคลที่สัญชาติไทยรวมทั้งอายุตั้งแต่18ปีบริบูรณ์ขึ้นไปณวันที่เปิดรับลงทะเบียนนะคะตอนนี้สิ่งที่รออย่างเดียวก็คือจะเปิดให้ลงทะเบียนวันไหนเท่านั้นเองนะคะก็เตรียมเลยนะคะสำหรับคนที่ค้าขายโดยเฉพาะดิฉันว่าคนละครึ่งเนี่ยมัน work มากสำหรับการขายพวกอาหารการกินนะคะก็ยิ้มแย้มกันได้ทั่วหน้านะคะเพราะว่าคนก็ซื้อแบบไม่ลังเลเลยจริงๆนะคะมาถึงเรื่องของ จำได้ไหมเมื่อ วันที่ 5 กันยาที่ผ่านมาที่แบบโอ้มันก็มีคนแชร์รูปกันเยอะน้ำท่วมในรถไฟฟ้า MRT สีน้ำเงินณสถานีศูนย์วัฒนธรรมนะคะเหตุมันก็เกิดมาจากการก่อสร้างทางเชื่อมระหว่างสถานีศูนย์วัฒนธรรมกับอาคาร AIA อย่างที่ใครได้เห็นข่าวกันแล้วนะคะคือมีการทำช่องเปิดระบายอากาศที่หลังคาอุโมงค์โดยช่องดังกล่าวอยู่ระดับเดียวกับพื้นถนนพอฝนตกหนักและปริมาณฝนมันเยอะน้ำที่ท่วมบนถนนรัชดามันก็เลยไหลเข้ามาในพื้นที่ก่อสร้างทางเชื่อมแล้วก็ไหลลงสถานีนั่นแหละเป็นเหตุที่ทำให้ฮือฮาว่าโอ้ยน้ำท่วมรถไฟฟ้าใต้ดินมันก็ดูน่ากลัวนะคะคือตอนนี้เขาก็ปรึกษาหารือแล้วว่าทางบริษัทเขาก็ยินยอมรับผิดชอบความเสียหายทั้งหมดตามสัญญาการก่อสร้างนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็มีการสรุปประเมินความเสียหายทั้งหมดแล้วแล้วก็ตอนนี้ให้ทางบริษัท AIA หยุดการก่อสร้างไว้ก่อนอย่างไม่มีกำหนดจนกว่าจะหามาตรการป้องกันการก่อสร้างได้ดีขึ้นกว่านี้นะคะโดยที่ไม่มีผลกระทบเพราะว่าฝนมันก็ยังมาอยู่เรื่อยๆนะคะส่วนการเดินทางของเรารถไฟฟ้าแน่นอนมันช่วยได้เยอะมีการสำรวจข้อมูลออกมานะคะคุณผู้ฟังเคยเช็คมาตัวเองเนี่ยใช้เวลาในการเดินทางไปทำงานแล้วก็เดินทางกลับบ้านนานแค่ไหนเขาบอกว่าเฉลี่ยแล้วนะคนกรุงเทพเนี่ยใช้เวลาเดินทางไปทำงานเขาบอกว่าจะนานที่สุดของโลกแล้วนะคะกรุงเทพติดอันดับ1ใน3เมืองของโลกที่คนใช้เวลาเดินทางไปทำงานนานที่สุดเฉลี่ยแล้วอยู่ที่58นาทีต่อเที่ยวเฉลี่ยแต่ว่าดิฉันว่าจริงๆในทางปฏิบัติมันเยอะกว่านั้นอะอย่างถ้าเกษรินนั่งรถไฟฟ้าจากบ้านมาถึงอสมทเนี่ยก็ต้องเผื่อเวลาไว้เลย1ชั่วโมง15นาทีประมาณนั้นนะเผื่อรอรถเผื่อรอขบวนเผื่อแน่นและขบวนไปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ถือว่าเป็นการเดินทางที่สาหัสไหมสาหัสอยู่เหมือนกันแต่มันก็ยังดีกว่าขับรถไปแล้วก็ติดอยู่ในรถแบบว่าไม่รู้ชะตาชีวิตตัวเองนะคะว่าจะเป็นยังไงนะยังอยู่ในเรื่องราวของกรุงเทพเรื่องเยอะนะกรุงเทพวันนี้สวัสดีทักทายกันทั้ง3บ้านด้วยนะคะสีฟ้าบ้านฟ้าบ้านดำบ้านแดงแล้วก็ทางออนไลน์ของเราทางวิทยุตอนนี้ฟังอยู่ที่ 105.5 ก็จะได้ยินด้วยสำหรับการอัปเดตข่าวคราวของ Smooth Around the World นะคะเขาบอกว่ากรุงเทพมันทรุดตัวลงเรื่อยๆซึ่งเราก็ได้ยินข่าวมาอยู่เรื่อยๆด้วยนะคะนักวิชาการด้านสิ่งแวดล้อมและสุขภาพนะคะเขาบอกว่าก็มีคำเตือนมาว่าปัญหาน้ำท่วมกรุงเทพเนี่ยมันจะทวีความรุนแรงขึ้นทุกปีถ้าเราไม่มีมาตรการลดก๊าซเรือนกระจกแล้วก็จัดการปัญหาน้ำท่วมอย่างเป็นระบบจริงจังภายในปี 73 ตอนนั้นอายุเท่าไหร่แล้วล่ะอย่าเพิ่งนับเลยนะคะคือบอกว่า เราอาจจะเกิดเผชิญสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดก็คือน้ำทะเลไหลบ่าเข้าสู่แม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็ลำคลองสายต่างๆก่อนที่มันจะทะลักเข้ามายังพื้นที่ชั้นในจนเกือบทั้งเมืองเลยที่น้ำจะท่วมแน่ๆขณะเดียวกันการระบายน้ำออกสู่อ่าวไทยก็จะทำได้ยากขึ้นเนื่องจากสภาพน้ำทะเลหนุนแล้วก็ระบบระบายน้ำที่มันไม่เพียงพอนะคะอย่างที่เราก็เห็นกันอยู่ในหลายๆพื้นที่ เขาก็คือคาดการณ์ว่ามันจะไม่โอเคนะในอนาคตถ้าเราไม่ทำอะไรเลยปัญหาของกรุงเทพปัญหาพื้นฐานอย่างที่เรารู้นะคะก็คือกรุงเทพมันเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำกว่าระดับน้ำทะเลโดยเฉลี่ยประมาณ1เมตรนะคะโดยเฉพาะพื้นที่ทางตะวันออกของกรุงเทพบ้านเราเลย นะแล้วก็บางส่วนของสมุทรปราการอย่างที่เห็นตอนนี้สมุทรปราการที่ท่วมเยอะๆโรงเรียนปิดกันหลายแห่งเลยและกรุงเทพกำลังทรุดตัวต่อเนื่องเฉลี่ยปีละ1เซนติเมตรนะคะคือบอกว่า ฝนตกหนักเกิน100มิลลิเมตรต่อวันเนี่ยเอาไม่อยู่ละยังไงยังไงก็ท่วมนะคะเพราะงั้น ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าปัญหาอย่างเงี้ยมันจะสิ้นสุดยังไงแล้วเราจะรับมือกันยังไงนะบางคนก็บอกอยู่คอนโดอันนั้นก็โอเคไปแต่เกิดอยู่คอนโดแต่ต้องเดินทางมันก็ยังกระทบอยู่ดีเพราะว่าถนนมันท่วมไงใช่ไหม ข้ามไปที่ออสเตรเลียค่ะโคอาล่าเจ้าหมีน้อยน่ารักอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะที่เราชอบเรียกว่าหมีโคอาล่าน่ารักนิดนะคะมีเยอะในออสเตรเลียแต่จริงๆเนี่ยเขาบอกว่ามันก็เป็นสัตว์ใกล้สูญพันธุ์นะคะโคอาล่าถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มสัตว์ใกล้สูญพันธุ์ในรัฐนิวเซาท์เวลส์รัฐควีนสแลนด์แล้วก็เขตนครหลวงของออสเตรเลียในปี 2022 นะคะโดยกลุ่มองค์กรด้านสิ่งแวดล้อมเขาประเมินว่าโคอาล่าอาจสูญพันธุ์จากป่าในรัฐนิวเซาท์เวลส์ภายในปี 2050 ถ้าไม่มีการดำเนินการใดๆนี่ไงก็เลยเกิดการดำเนินการนี้ขึ้นมาคือ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเขามีการอนุมัติแล้วนะคะให้จัดตั้งอุทยานแห่งชาติ Great Koala หรือว่า Great Koala National Park นะคะหลังจากที่รณรงค์กันมาหลายปีแล้วคือเขาจะเปลี่ยนพื้นที่ป่าของรัฐจำนวน 1,100,000 ไร่ที่เชื่อมต่อกับอุทยานแห่งชาติที่มีอยู่เดิมนะคะเพื่อจัดตั้งเป็นอุทยานแห่งชาติขนาด 2,975,000 ไร่ซึ่งที่เนี่ยอยู่ห่างจากซิดนีย์ไปทางเหนือประมาณ500กิโลเมตรนะคะก็คือมีการประกาศห้ามการตัดไม้ชั่วคราวในพื้นที่อุทยานที่เสนอการจัดตั้งนี้แล้วซึ่งมันก็จะมีผลกระทบแหละเวลาประกาศนะคะผลกระทบต่อใครต่อตำแหน่งงานประมาณ300ตำแหน่ง ที่เป็นเรื่องของการตัดไม้นะคะ คาดว่าประชากรโคอาลาประมาณ15%ของประชากรโคอาลาทั้งหมดในรัฐนิวเซาท์เวลส์ซึ่งมันลดลงอย่างต่อเนื่องเนี่ยเขาก็จะอาศัยอยู่ในพื้นที่แห่งนี้ก็เป็นการอนุรักษ์พื้นที่ที่อยู่อาศัยให้กับเขาด้วยนะคะ ยังอยู่ในออสเตรเลียกันอยู่ บอกว่ามีผู้หญิงคนนึงทำงานแบงค์นะคะ บอกเหตุเกิดอยู่ในธนาคารแห่งหนึ่งในออสเตรเลีย คือเขาถูกเลิกจ้างหลังจากที่ทำงานมา 25 ปี เธอบอกว่าสาเหตุของการเลิกจ้างเกิดจากว่าเขาเอาบอท AI มาแทนที่และที่น่าเจ็บใจ เธอบอกว่าเธอมีส่วนในการช่วยพัฒนาอีโปรแกรมนี้ให้กับบริษัทพัฒนาเสร็จแล้วเอามาทำหน้าที่แทนเธอแล้วก็ไล่เธอออกแบบนี้เธอไม่โอเค บอกหลังจากทำงานมา 25 ปีนะคะ 5 ปีหลังของเธอนะคะ เธอทำงานอยู่ในทีมบริการลูกค้าผ่านระบบข้อความ ซึ่งหน้าที่ก็คือพัฒนาสคริปต์แล้วก็ทดสอบการตอบโต้กลับของแชทบอทในระบบ AI ถ้าเกิดว่าลูกค้าถามคำถามที่บอทมาตอบไม่ได้ ทีมของเธอจะเป็นคนที่เข้ามาช่วยแก้ไข แล้วก็ป้อนข้อมูลเพิ่มเติมให้บอทก็คืออุดช่องโหว่อุดรอยรั่ว พออุดเสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์ เอาคนออกจ้า เธอบอกว่า เธอก็คิดว่าหลังจากเธอช่วยพัฒนาเสร็จแล้วว่าเขาก็จะย้ายเธอโยกย้ายไปทำงานตำแหน่งอื่นภายในองค์กรไง แต่ไม่นึกว่าจะถูกเรียกเข้าประชุมด่วน แล้วก็แจ้งว่าธนาคารไม่ต้องการเธออีกต่อไปแล้ว แต่ปรากฏว่า1เดือนต่อมานะก็คงมีการร้องเรียนแหละ1เดือนต่อมาเนี่ยภายใต้แรงกดดันจากสหภาพแรงงานนะคะ ทางธนาคารก็เรียกเธอกลับมา แล้วก็ยอมรับว่าอาจจะมีการประเมินผิดพลาดไปนะคะ แต่เธอก็บอกว่า ก็ไม่ชัดเจนนะเพราะว่าตัวเลือกที่เลือกเธอกลับมาทำงานเดิมมันก็ ไม่ใช่ป่ะตำแหน่งก็ไม่ได้แทบจะไม่เหลือให้เลือกเลยนะคะ ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้จะยังไงต่อไปนะคะเนี่ยแหละสิ่งที่คนกลัวไง <laughs> เรียกมาช่วยกันพัฒนาเสร็จแล้วจ้า ก็เอาออกนะคะก็ต้อง ไม่รู้จะบอกว่ายังไงนะก็ต้องพัฒนาตัวเองให้ชนะบอทให้ได้นะคะอ่ะอันนี้ก็เป็นทั้งหมดใน Smooth Around the World ในเช้านี้ที่สรุปให้คุณได้ฟังสถานการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นบนโลกใบนี้กันค่ะ